การทดลองเรื่อง color drop หรือหยดสีมหัศจรรย์ วัตถุประสงค์การทดลอง เพื่อศึกษาความหนาแน่นของสสาร สารเคมีและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่ น้ำเปล่า น้ำมัน แก้วใส สีผสมอาหาร และหลอดหยด โดยมีขั้นตอนการทดลองดังต่อไปนี้
ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมน้ำผสมสีอาหาร น้ำมัน และน้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ หยดสีผสมอาหารลงในน้ำมัน ขั้นตอนที่สามนะคะ คนให้สีกระจายตัวออกจากกันค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เทน้ำมันลงในแก้วที่เตรียมน้ำเปล่าเอาไว้ หลังจากนั้นนะคะจะเห็นได้ว่าสีที่อยู่ในน้ำมันจะแทรกตัวออกมาอยู่ในส่วนของน้ำเปล่าที่มีความหนาแน่นมากกว่า เพราะสีผสมอาหารถูกผสมกับน้ำเปล่าที่มีความหนาแน่นเท่ากัน สรุปผลการทดลอง จากการทดลองเรื่อง color drop หรือหยดสีมหัศจรรย์ สรุปได้ว่าการที่สีผสมอาหารที่ผสมอยู่กับน้ำมัน แทรกตัวลงมาผสมกับน้ำซึ่งอยู่ด้านล่าง เป็นเพราะสีผสมอาหารที่ผสมกับน้ำก่อนเทลงในน้ำมัน มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมัน สีผสมอาหารจึงแทรกตัวลงมาผสมกับน้ำที่มีความหนาแน่นและมีสถานะมีขั้วเหมือนกัน